โอเคเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟตักเลยลูก
มาแต่ไม่เสือกห้าโมยแต่ไม่ตัก
แจ็คกลับ
ไม่ตัก
หลับแล้ว
เนี่ย
น้องเชอพามากินข้าวนอกบ้านอ๋อนั้นน้ำแดงน้ำเขียวของใครก็ได้น้องเชออยากให้ใครก็ได้ลูก
อันนี้แก้ของคา หาพี่แจบ
โอเคเด็กเสิร์ฟน่ารักจังเลยคนเนี้ย เด็กเสิร์ฟเก่งมาก
ง่วง
มา
แล้วมือเลอะอะไร
เล่นสีแป้ง
เล่นสีแป้งไหนยิ้มหน่อย
ที่มันไม่ซื้อให้
โอเคมาโปรดมาโปรดซีกไหนโยกลูกบนล่าง อ๋อเหมือนแชมเลย แชมซีกบน
เจ็บอีกแล้ว
แชมซีกบนเหลืออีกฝั่งอีกซีกหนึ่งไปพร้อมกันไหมโยกเยอะไหม ไปพร้อมกันไม่เจ็บเลยหมอเก่งมากไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ฉันตกใจเสียง
ตกใจอ๋อ
ไม่
เสียงดูดน้ำลายหรือเปล่า
ก๊อก
suction
เสียงก๊อก
ก๊อก
ไม่ฉันนึก ไม่มันเหมือนที่มันเป็นวงกลมแล้วมันงัดออกแต่ไม่ใช่มันเป็นแบบดึง
อ๋อ มันเป็นแบบส่อง
แล้วแล้วหมอดึงเป็นเหมือนที่
ส่องดูข้างล่างฟัน
ที่แต่แล้วฉันนึกว่ามันเป็นวงกลมแล้วมันงัดออก
และสรุปเสียงอ่ะ
อืมตอนนี้แชมเปญอยู่ที่ไหน
ไปบอก ไม่รู้
อ่าแชมเปญอ่านให้พ่อฟังหน่อย
ตรงไหน
อันนี้ครับ ยากนะไม่ง่ายนะ อ่าเพื่อนๆอ่านกันได้ไหมดูซิ
เปียง
เกือบถูกแล้ว
เปีย
ที่ตลอดเอง
เปียก
เปียก
เปียกแล้วคำนี้อะลูก
แม่อ่ะ
อันนี้ รวมกันเหรอ
โอมกันเลยอ่านรวมกันเลย
หมดเลยเหรอ
เอาใหม่เมื่อกี้แชมเปญอ่านว่าเปียกแล้วโปรด อ่านว่าอะไรลูก
ต่อเลยนะ
อยากอ่าน
คำนี้ คำนี้
มัน
พ่อพ่อช่วยโท
โหด
แล้วก็อ่านคำนี้เพิ่มโท
อันนี้ของ
โหดนา
โทอะไรลูก
เปียก
เกือบแล้ว
โหดนา
เกือบถูกแล้วโท
โหนะ
ชะ นออา
ชะนา
อ่านรวมกัน
เปียก
ถูกมั่นใจอ่าถูก
ชะนา
อ๋อเอาแชมอ่านสิ อ่านว่า
เปียก
เปียกอะไรอ่านรวมกันสิ
พ่อแจ็ค
เปียกพ่อแจ็คเกกะโหลกเลย <laughs> นู่นนู่นดูเด็กเสิร์ฟ
แจ๊กแจ๊ก มาอ่ะอ่ะ
พี่เป็นกินน้ำสีอะไรลูก
เขียว
เทน้ำเขียว
แล้วพี่อยากเสียให้พี่จะ
ระวังระวังสีแดงหกนะ
แล้วก็อยากเสีย
มาโปรดเอาสีอะไรลูก
เขียว
อ่าพี่
อยากแกให้พี่บอกพี่เทน
โอเค สีเขียวนะ
ของใคร
วันนี้มันแต่แจ้งที่ตัดเติม
อ่าอ่านให้พ่อฟังไปเรื่อยๆมีปีกไก่
ปีกไก่ทอด
มีอะไรอีก
ต้ม จืดเตา
เต้า น้องโช
เต้าหู้
ผู้อ่าถูกต้อง
ก่อ
อ่าต่อ
อ่านไม่เป็น
สองเลยแสบบ้าน
เอ็น
เอ็นไก่ทอดเขียว
น้องไปแก้วหนึ่งให้พี่โปรดจ้า
ต้มจืดไข่ม้าม
อย่าอย่าบอด
หม
ยายโปรูด
โอ้ยอยากอ่าน
ให้โปรดก่อน โปรดเลือกเลยลูกอันไหนก็ได้
ดื้อจัง
ตามใจโปรดอ่ะอ่านเลย
ยำ
ถูก
กุ้ง
ถูก
ยำกุ้งสด
อ๋อใช้ได้นี่นะอีกคำหนึ่งตามใจเลยคำไหนก็ได้
อันนั้นคือเรื่อง
อันไหนก็ได้ตามใจโปรดเลย คำไหนก็ได้ที่โปรดอ่านได้
ว่า
พ่อคิดเองได้ไหม
จ้าอ่านว่า
ต้มขาไข่
มันคิวแน่นเราต้องอยากให้ลูกค้าจอง
จบ ปี
อ๋อใช้ได้
ทอด
อ๋อเก่งแล้วนี่
ทำไข่เค็ม
ยำไข่เค็มอ้าวมีไหนอีก
หกสิบบาท
อ่ามีอะไรอีก
ตก ไม่ได้
อย่าอย่าเพิ่งกินน้ำเยอะนะเพราะเดี๋ยวต้องกินไอติมอีกนะ
เขาจะปล่อยปลากระพงไปกำจัดปลาหมอ
หมู แดก
ผมมาไซส์ใหญ่มันกินมันต้องเอาลูกปลากระพงเข้าไปอ่ะ
ถูกไหม หมูแดก
ถูก
ลูกปลาเออลูก มันเอาปลากระพงตัวเล็ก
หมดไหมลูกเยอะไปไหมหรือน้อยไป
ที่เขาน็อกน้ำอ่ะ
เยอะไปหรือน้อยไป
มันจะทาจะหมดแล้วเนี่ย
เขาเลยทำให้น้ำ
จะหมดตัวแล้ว มันจะอยากมาน้องน้อง
อ๋อน้องจะทำตามพี่ทุกอย่างอีกแล้ว
แล้วก็น้องแกชอบกินน้อย
อันนี้จานแชมเหรอ
โอเคจ้า
ของฉันเองก็ได้
ไม่รู้
เดี๋ยวแม่เอาให้จานแชมรอก่อน
ฉันหิวข้าว
กินเลยจ้า
เออแตก
อิ่มน้ำ
ไม่จะตัวน้ำกล่องค่ะ
น้ำเจ้าจะหมดแล้วเหลือทองไว้กินข้าวด้วยจ้า
นี่นี่พะโล้พวกเธอกินได้ เอาจานเปล่า
แซ่บไหนแซ่บแซ่บ
จานเปล่าให้แม่แนน
จานแรกมาแล้วครับอะไรนะปีกไก่ ร้านนี้อร่อยกินตั้งแต่พ่อเป็นเด็กๆเลย
ไม่เคยมาครั้งแรก
เพื่อน คนผัดเป็นเพื่อนแม่จุ๋ม
ไม้ก็ออกไม้ได้เลย เอาแหละเอาเอาขอจานเพิ่มอีกชุดหนึ่ง
จะไม่เอา
ใส่กินน้ำมันได้
ไม่กินแข็ง
อ่านี้
มันได้
ไม่กิน
พะโล้ตักชูให้หน่อยอันนู้นหอยลาย
ต้มจืดใช่ไหมคะ
ต้มจืดวางเลยครับ
นี่
มีสาหร่าย
นี่ต้มจืดสาหร่ายไอ้นี้กุนเชียงทอดโอ้เด็กกินได้ทั้งนั้นเลยเหลือไข่เจียว
กินเลือดมันได้
มีแค่หมู
อืม
อ๋อ
ด้วย
เยอะไปไหน
น้องเธอก็กินเก่ง เยอะไปแล้ว อ่ากินเก่งๆโอ้ยน้องเชอแท้เลยเหรอ
พูดความสูงเท่าที่มาเนี่ย
เก่งมาก
พี่ประสานสูงเท่าที่มา
พี่ไมค์ก็โตเร็วโตเท่าแม่แนนแล้ว
จะจำมันเยอะนะ
แม่แนนโต
เจอที่อ่ะ
จะจำมันเยอะนะ
ไม่บอก
ไม่คุยแต่
ไม่มาวัน
จ้ะ
เรื่อง
เดียวคิดถึงเลยเหรอไม่ไปเรียนวันเดียวเอง
ใครคิดถึงนะ เลิกเรียนนี่คุยแต่เรื่องแฟนนั่นแหละของคนเนี้ย
ไม่ใช่
มาโปรดถ้ามาโปรดมีแฟน มาโปรดมีแฟนคนเดียวใช่ไหมแล้วคนที่แอบชอบมาโปรดอีกสองคนจะทำยังไง เขาจะเสียใจนะลูก เดี๋ยวเพิ่งมีแฟนสิ แล้วอีกสองคนจะทำยังไง
เธอต้องบอกทุกคนว่าเราเลือกไม่ได้เพราะทุกคนดีหมดเลย
อืมเป็นเพื่อนกันไปก่อน
แจ๊
ไม่เหมือนของเธอหรอกมีแฟนตั้ง
ห้าสิบห้าคนเธอบอกหนึ่งร้อยคนเลย
อันนี้เปลี่ยนทุกวัน
เธอจะมีพัดลมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แป๊บเดียวก็จะตกเป๊ะ
จริงด้วย
เป็นไปตามคาด ไข่เจียวมาแล้วจ้า
เอาไหมลูกแม่ตัก
น้องชายกินเยอะนะ
ไข่เจียวไหม
ไข่เจียวเนี่ยเพราะว่าตักแบ่งเลยดีกว่า
โอเค
ให้แม่แนนตักแบ่งสามคนเลย
เจ็บ
ไข่เจียวกุ้ง
แล้วจากแบ่งน้องชอนนะ
ถ้าอากาศไม่ได้
กัดข้างๆหรือน้องหลอแทะไก่ ไข่เจียวอร่อยมากเลยนะ ไข่เจียวกุ้ง
ปกติก็ไม่ได้อยู่แล้วยิ่งหนักกว่าเดิม
โอเค เดี๋ยวค่อยดูนะมาโปรดมาโปรดเพิ่มข้าวแน่นอน
มาโปรดเนี่ย
เพราะเขาทำอร่อยมากจริง
กระโปรงมาโปรดเนี่ยจะใส่
พ่อ
พ่อกินพ่อกินตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
รอด เทอมนี้หรือเปล่า ยัง เขาด่าใครแล้วแหละ ฝากใครก็ไม่ถึงตั้งนี้
อ้าวซอสอยู่นี่นะลูก
เราอุตส่าห์เอาของจินนี่ให้ที่เขาให้เราของจินนี่ก็ใส่ไม่ได้
อ้าว โอ้ตัก ตัก
ก็เบอร์เดียวกัน
ตัก
เบอร์เดียวกัน
มันจะไม่อยากกินผักอ่ะ ไม่อยากกิน
มาโปรดกินน้อยไม่เชื่อเลย
แสดงว่าอร่อยจริงร้านนี้
ทุกวัน
อืม บางมื้อ บางมื้อมาโปรดกินเยอะ
หลับจอง
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวก็สั่ง
โรงเรียนน้อยมาก
เหมือนมาโปรดกินอะไรนะ ที่ไปร้านอาหารญี่ปุ่นไก่ ไก่ทอด คาราเกะอ่ะโอ้กินหมดถ้วยเลย
ไก่ทอดชอบ ไก่หนังไก่ ถ้าไปกินกินหมด
อืมลูกพี่พากิน
ใครนะ
โอ้
นี่
พากิน
กินสาหร่ายโชว์นี่ กินสาหร่ายโชว์
ไหนไหนเราลองกินนี้เดี๋ยวลองกินได้กินได้ไหมเนี่ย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  ดูดิดูแชมแชมเปญกิน
อาจารย์กินสาหร่ายโชว์เพื่อน สาหร่าย <laughs> สาหร่าย พูดสาหร่าย
ไม่อยากซื้อสาลาย
แชมแชม
สาลายไม่อร่อย
กินหมูด้วยลูก
แชมมีฟันเคี้ยวไหมนะ ต้องเชอเคี้ยวให้พี่แชมหน่อย
มันเป็นหมูเด้งนะโปรด
ไม่โอเค
หมูสับเด้งนะ
น้องเชอพี่แชมไม่มีฟัน อร่อย แซ่บไหมแซ่บไหม
อยากจะจะเจอ
แซ่บอีหลี
ระวังตกหลังคาอีกนะเชอ
กินข้าวเก่งมากเลยวันนี้ สุดยอด
ระวังตกไปนะ
อ้าว ยาคูของใครนะ ของแชมเปญโอเค
จับให้พ่อแจ๊คก่อน
ยังพ่อกินใส่โคน พ่อกินยาคูโคน
เออ
ต่อไปน้องเชอออกมาโปรดครับ
หาก่อนให้พี่บอดก่อน
เสียสละก่อนเหรอ ได้ตามใจ ให้น้องเสียสละก่อน
โอเค
เปรี้ยวไหม ไหวไหม
ไหวไม่เห็นเปรี้ยวเลยอะ
ไหวอยู่โอเค
ไม่เปรี้ยว
เอาเยลลี่ไหม เอาครับ
ไม่ของพี่บอดก่อนแต่ของจะไม่อาเยลลี่
เอาหรือไม่เอา โปรดเอาเยลลี่ไหม ไม่เอาโอเค โอเคน้องรอพี่
บอกจะไม่อาเยลลี่เอ๊ะ
เอาไหม ไม่เอานะ โอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เปรี้ยว
หึ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ ตัวเองกินเปรี้ยวเกิน
ไม่เปรี้ยว
ตัวเองกินแบบเปรี้ยวมาก
ก็ไม่เปรี้ยว
พี่ไมค์ต้องมากินแน่ๆเลย ใช่ไหม แล้วก็ยาคูใส่โคนครับ เอาพาน้องไปนั่งครับ
ไม่เปรี้ยว
ระวังตก พาน้องไปนั่ง พี่ไมค์เอาไหม
เปรี้ยว
เป็นไงลูกขมไหม ไม่ขมนะ โอเค แล้วเจ้าล่ะไหวไหม ขมไหม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว เจ้ากินเปรี้ยวเกินไปแล้วเจ้าขมไหม สรุปของพ่ออร่อยสุดจ้า
มาก
นี่จ้า พ่อใส่โคนจ้า
ไม่เทกินเหมือนแก
เขาไม่เขาจะกินถ้วยกันเอา bye bye แล้วปิดคลิปแล้ว bye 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 อ่าทีนี้อยู่ที่คนนี้แล้วถ้าคนนี้ bye bye ก็ปิดคลิปได้ โอเค